ทักทายสบายดีและกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนสบายดีตอนแรกนะพี่น้อง คือตอนแรกมื้อนี้กะสาวนิ้มไม่ได้ไปหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเอ้ย แต่สาวนิ้มสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะพี่น้อง เพราะว่าอันอีแม่เพิ่นไปไห้มาพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เฮ็ดอันเฮ็ดขาวมาพี่น้อง เดี๋ยวสาวนิ้มสิมาแกงก่อนเนาะพี่น้อง ก่อนไปสาวนิ้มกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน ที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้สาวนิ้ม สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวนิ้มแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนิ้มในคลิปต่อไปเนาะ อันนี้ก็คือเห็ดที่อีแม่ได้มานะพี่น้อง เพิ่นเอามาแต่ไห้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้นะเพิ่นไปไห้ คอยไปได้ไปพี่น้องเอ้ยคอยอัน เฮ็ดเวะอยู่เฮิรนนะพี่น้อง เห็ดที่เพิ่นเอามาก็ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยสิมาอัน ตัดตีนเห็ดก่อนเนาะพี่น้อง ตกอ่ะ เต็มกระโตกพี่น้องเอ้ย เห็ดขาวไว้ได้แม่ เพิ่งขาวบอก แกงเสื้อกับพวกเสื้อให้นะแซ่บมาแซ่บ
ไม่ทานได้กินไหมล่ะ เพื่อของกูจะมากันอ่ะ
แล้วค่อยสิมาตัดตีนเห็ดก็เนาะพี่น้อง เห็ดบดพี่น้องเอ้ยก็ยังอ่อนอยู่นะมันทันได้แก่ เพราะมันหากก็อ้อ ฝนตกแล้วก็
บดให้ข่าว
เต็มกระโตก
หาก็มาเอง เขาบดก็ไม่ได้
ตกแล้ว คือตอนนี้ข้อยก็ตัดตีนเห็ดแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิไปดังไฟก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยสิมาดังไฟก่อนเนาะพี่น้อง
ก็เถาะก็ไม่เห็นมีพระมันก็ เฮ็ดไม่พระมาละ พระมือจะกำพอ ไม่ก็ตัวมือ
คือตอนนี้ข้อยก็ดังไฟติดแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิไปล้างเห็ดแกงก่อนพี่น้องเอ้ย
ล้างหม้อเสียก่อน
ไปเลยนี่แมงกะจี้ก็มี พอดีกินเนาะยังอ่อนอยู่ เดี๋ยวเราสิมาล้างเห็ดแกงก่อนเนาะพี่น้อง จนเต็มหม้อเห็ดกับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาตำยะนางก่อนเนาะพี่น้อง คืนเฮาตำยะนางและแล้วเนาะพี่น้อง ก็เฮาก็สิมาตำมะคิดซะนะพี่น้อง
ควันไผ่หมูนะ
จะเผ็ดหรือบ่เนาะเผ็ดหลาย เสื้อเกลือพี่น้อง เสื้อคนเดียว
นี่นี่นะนั่งมาแล้ว ไปยังปั้น พักมาแล้ว
มันก็ยอมมาเสิร์ฟ พ่อบ่แม่น แม่นี่เผ็ด
มาโคตรเอาแล้วมาเปิดอันนั้นนะย่า
จำเชื่อมเลย
หัวโคตรเอาแล้วก็ทำเสื้อ
เอาเข้าเบอร์ก็นางเข้าเลย
มันเลยยากพักโคตรแบบ
มาก้อย
เอาแนะนำแม่
จะน่าแก่ ปลาแดกนัวนัว
น้ำหุ่นตักซ้ำ
มันน้ำในพอนี่
ตืมอีโลดน้ำนะแห้งเลยนะมันเติมน้ำไหมน้ำน้อยๆนึง ตึมเอ็ดเฮทางหลังเลยเนาะ
บ่น้ำลายบ่น้ำน้อยโลก
เราก็สิมาเสิร์ฟแป้งหนูนะพี่น้อง
เชื่อลายก็ดอก ชมปรสนี่
เออดูนะเออนะ
ตัวนี้เราประเดะ
นอน
นี่เราประเดะ ประเดะพี่น้องเอ้ย
ใส่อีก พอละเอามาใส่
เพิ่มเกลือก่อน แต่เสิร์ฟประเดะก็เฮาก็สิมาเสิร์ฟโฮชิเคอร์นะพี่น้องให้เฮาไปค้างหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย
คอนไผ่เนาะ
เดี๋ยวหม้อฟดเฮาก็สิมาเสิร์ฟผัก เสิร์ฟผักน้ำหลังนะพี่น้อง คือตอนนี้ก็ หม้อแกงเห็ดเฮาก็ฟดแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยอันสิมาเสิร์ฟผักก่อนพี่น้องเอ้ย เสิร์ฟผักใส่ไหนะพี่น้อง แล้วก็นอนเหล้าแน่ อันนี้ก็คือผักที่เฮา อัน เสิร์ฟแกงเห็ดนะพี่น้อง ผักสะแงะแล้วก็นอนเหล้าพี่น้องเอ้ย ว้าพี่น้องเอ้ยหลายอะไร จนเต็มหม้อเลยนะ คือตอนนี้กะสุกแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยสิมาปรุงก็พี่น้องเอ้ย สำหรับแนวอยู่ที่เฮากินเฮาก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปกินข้าวก่อนนะพี่น้อง กินอยู่พู้นละพี่น้องเอ้ย ข้าวกะกินแตะเนาะพู้นละ เพราะว่าอันทางเฮือนไผ่นี่มันหอมพี่น้องเอ้ย ต้องได้เอาไปกินแตะเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินแกงเห็ดนำเดียว หากะสิกินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย เบิ่งมีน้ำยา
มันเป็นหือห้าม
น้อง
มันทำเป็นมดเอา มันดังนะ
คืออันตอนนี้เราก็กินข้าวยาแล้วเนาะพี่น้อง อันว่าจะกินข้าวยาแล้วก็ ว่าจะไปอันตัดอันนั้นพี่น้องเอ้ยฮอนลำมันต้นนะฮอนลำมันต้นปู อันนี้ก็คือลำมันต้นเนาะพี่น้อง
ตายแล้วเขาเว้าอยู่นั่น
เดี๋ยวเราสิมาห่อนปุพี่น้องเอ้ยมื้อเช้าพุ่นละไปปุกะมื้ออื่นพุ เดี๋ยวเราสิมาห่อนไว้
วันนี้อยู่ได้บ่ ลองก่อน
เฮามีมีดจักตัดเนาะพี่น้องเฮาก็เลยเอาเหล็กอันนี้เลยเอา
น้อยๆ เดี๋ยวเล็กไปปะไม่ใช่ เตะเวลาไม่เอ่ย
แตะนะมันมีได้มันมีคือจะ เอาผ้าห่อนเอาผ้าตัดเอา
โฆษณาเขาเตะเลย
เหล็กมันมีห้าง หลังจากมัน ตัดแล้วเราก็สิเก็บใส่เป่านะพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นเราสิเอาไปปลูก กินข้าวอิ่มมีแห้งแล้วก็มาเฮ็ดเวะต่อพี่น้องเอ้ย กลางคืนก็บ่ได้อยู่ บ่ได้พักบ่ได้เศร้า มันมีแตะบ่นะจ๊ะ
หาไปชื่อเมิดแม่
ฮะ
ก็หาไปเลย
ค่ะ
หาเยอะเลยไปเถอะ
เจ้าพะเยอะ
หาพอพอละ
หาอยู่รถมันก็มีเห็น พะเยอะยังเธอลงเดียวนะ
เหงาใช่ปะ
เพื่อนยาวทำมันเนาะ
ยับลงอีก
ถ้ามันต้นอึดไป
จะเป็นไม่คนเดียว ไปเอาสิก่อน
ฟ้ามันทีแล้วมันไปกัดไผ่มันยังเหมือนพายาวมันไปเลยเนาะ
ตามก่อน เพราะฉะนั้นนะ เชื่อไหม ฮะ
ถ้ามันใหญ่ขึ้นเนาะ เยอะมากสำคัญ มึงนะโต
ขาเยอะยุ่มเยอะพวก
แม่มันใหญ่คุณบอกเหรอใหญ่ไม่เมืองก็เป็นสองอันพระนาทีลงนึงมันเลยนี่นะไหม
ยังลงนึงลงนึงกับไว้ไม่เยอะเลยก็แล้วเลย จะลงเรียนอะไรอย่างเงี้ยไม่เยอะพูดได้ ไปเขามาเอารถหลักก็หาไป
เขาจะนอนคือเขาก็นอน
รถพันได้
เนาะ ใหญ่นะเฮ็ดแล้วเนาะ
ลงเพชรตรงนี้ลงนึงมาอยู่ เฮ็ดแต่หึงเลย
พอดีไปเห็นเมื่อเห็นนกเขาก็ดูเข้าไปตัวใหญ่ เขาก็มี
อยู่ใน น่ะ มันนั่นแล้วมันจอแล้ว
คือเราพระน้อยพระใหญ่ยังเห็น
จับจุบเอาโลดนี่ เนื้อมันเห็นแล้ว
เอาเห็ดตัง
เอาไหมเนี่ยนี่
กอดลงมา มีแม่นในยังเก่าเนาะ
อ่านฮ่าฮ่านี่ละเว้านะ จับได้บ่นี่ ปลานี่ก็ง่อยนะ
จับมาแล้วเนาะ
มีเพลงอะไร
ลูกกับท่านนะ ลูก
จับมาเนี่ย
จับมาแล้ว
ก็เป็นยังไง มา
จังเป็นกระเป๋า
ก็มีเพลงละ
หน่อย มันอะไรแล้วนะ เดี๋ยวน้ำมันก็ได้
เตะมันนะ มีเตะน้อยได้ใช่เนาะ เอาแล้วนะเนาะ
น้องให้เนาะ
คนนี้ก็มึง
ไปเลยทำ
มาเด้อ
ไป
มันมีต้นนี่ก็ปู
แก้วไม่ตู้ไปเลย ที่เก่าเจอมันต้องมาเจอแล้ว คนได้เลยสมัยเรื่องผาเลย
พอไอ้ตัวตอนนั้นนะเฮบ่ เฮเลย
ตัวนึงจะให้เลยตัวนึงจะอยู่มันเยอะอยู่ ปาดปาดเลย
คือสองดงหกเตียวแค่นึงแล้วเนาะ
โอเคเท่านั้นแล้วก็เฮอีเด้ เฮสิเลย
เป็นน้ำมองเนาะ มาลง
จากเขาก็ว่าจัก พอซื้อมันจะหายก็เห็น
แล้วก็เป็นหาว่ามันก็จะเริ่มมาเลย ฮัลโหลยัง มันก็เอา
เวทหกกระดอนนี่น้อยน้ำผล
คือตอนนี้ก็
แม่จู้
ห่อนเคยจะแล้วแล้วเนาะพี่น้อง นี่ยังน้อยๆนึง เดี๋ยวคอยสิมาเก็บเสื้อเป่าก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วนะ 10 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว นอนกับดีก็ดี พัดลมคือมาแล้วเนาะ
อารมณ์มันนี่
บ่
เอออีพอ
จังไร
มันเป็นยาแม่
มันเหลือก็มันเยอะเสียอยู่สามพัดลมนะ
มันยากมันยากปะ มั้งแรกตัวน้อยนะไปทางข้างหมด แปลงกันเลย
นี่กับเอาผ้าใส่ให้แม่ส้มบ่
มี เข้าไปเบิ่งแล้ว
คืออันตอนนี้กะ ฮอนมันต้นก็แล้วแล้วเนาะพี่น้องกะเฮาก็เก็บเฮาอัน เฮากระสอบพี่น้องเอ้ย คือตอนนี้กะยังไม่ทันได้อาบน้ำอาบในพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยสิไปหาอาบน้ำก่อนนะพี่น้องเพราะว่ามันดึกแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้กะสิจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่